ออสติน เด็กหนุ่มที่ถูกแม่หลอกพาไปทิ้งที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า วาลิน เจ้าของนัยน์ตาสีควันบุหรี่ ชายหนุ่มลูกครึ่งที่ถูกส่งไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็ก
ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว
ถ้ามึงอยากตายนะก็ยกชีวิตที่เหลือให้กูซะ
แล้วมึงจะเอาไปทำไม
ทำอะไรมันก็เรื่องของกู ยกให้กูแล้วกูไม่คืนมึงแน่
ความสัมพันธ์ เพื่อนสนิท ที่ต้องแยกทาง เวลาผ่านไปกลับหวนคืนสู่ความสัมพันธ์ เพื่อนแบบ Friend with Benefit ออสติน วาลิน กูจะทำอะไรกับมึงก็ได้ ยกเว้นรักมึงใช่ไหมเออก็ดี หันหลังซะ ฮะ เร็วๆ กูอยากใส่เข้าไปในตัวมึง แต่นี่มันข้างนอกนะ ก็ไม่ใช่คนรักกันนี่ ทำไมต้องให้เกียรติ ว่ามีคู่หมั้นตอนไหน ทำไมออสไม่รู้ <laughs> มันก็ไม่เกี่ยวกับออสนี่ ทำไมจะไม่เกี่ยว ก็เราเป็นเพื่อนเหรอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่เลิกเป็นเพื่อนกันใช่ไหม นั่นคือหนึ่งในข้อตกลงระหว่างเรา วาก็รู้ว่าชีวิตออสขาดวาไม่ได้ วาไม่ปล่อยให้ออสไปไหนหรอกนะ แค่ออสไม่ทำอะไรล้ำเส้น จะมีอะไรกับใครก็ใส่ถุงยางก็พอ Friend (ไม่) Zone ของวาลิน